สวัสดีครับ คนคุ้มภัยนะครับ มาเจอกันอีกคลิปครับผม วันนี้จะมาทำความรู้จักกับ เสน่ห์จันหอมนะครับ ว่า จันหอมของเมืองนคร มีอยู่กี่ตัวนะครับ บางทีมันอาจจะมีมากกว่านี้นะครับ แต่ที่คนคุ้มภัยถืออยู่ ก็ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ ตัวแรก คือ หอมบ้านนะครับ ลักษณะของหอมบ้านใบกลมเหมือนกันทุกที่นะครับ ทั่วประเทศ แต่ ของคนคุ้มภัย การสังเกตจันหอมนครศรีธรรมราช ต้องดูที่กาบนะครับ กาบของเขา เนี่ยเขาจะมีกาบใหญ่นะครับ มีกาบใหญ่ กาบมีหูนะครับ เนี่ยกาบเขาจะมีหู เง่า เนื้อในสีชมพูเข้มนะครับ นี่คือจันหอมบ้านของนครศรีธรรมราชนะครับ ใบลักษณะกลมเหมือนกัน ตัวที่สองคือ เสน่ห์จันหอมจันทโครบนะครับ บางที เพื่อนๆพี่ๆทั้งหลายก็เคยเห็นแต่ต้นเล็กๆ ใบเล็กๆ วันนี้ก็จะให้ดูฟอร์มใหญ่นะครับ จะคล้ายกันกับ หอมบ้าน มาก แต่จะมีหูเอียงนิดเดียว เนี่ยขอบใบจะเอียงทุกใบทุกข้างนะครับ นี่คือจันหอมจันทโครบนะครับ แล้วก็ ที่โคน เขาจะไม่มีกาบนะครับ มีกาบแต่ว่า เป็นกาบคู่เสมอนะครับ จะไม่มีหูเหมือน จันหอมนะครับ นี่คือ เสน่ห์จันหอมจันทโครบนะครับ เง่า สีน้ำตาลเข้มอมชมพูนะครับ ตัวนี้แล้วก็เสี้ยนเยอะ จะมี เขาเรียกว่าเสี้ยนนั่นแหละครับเสี้ยนเยอะ อีกตัวหนึ่งก็รู้จักกันไปแล้วเมื่อวาน คือหอมโบราณตัวนี้เป็น ไม้มินินะครับ ถ้าเทียบกับพี่ๆเขา น้องเขาจะเล็กนะครับ เป็นไม้เล็ก ตัวนี้รู้จักแล้วนะครับหอมโบราณเมื่อวาน ทีนี้ จะมาดู ไม้ป่าต้นน้ำกันบ้างนะครับ ว่า มีตัวไหนกันบ้าง เป็นจันหอมเหมือนกันนะครับ เพราะว่า นครศรีธรรมราชจันหอมมากนะครับ ตัวนี้ เป็นจันหอมป่านะครับ เพื่อนๆมีกันทุกที่นะครับจันหอมป่า ที่หากันได้ แต่ หอมป่าตัวจริงตัวแท้ มีอยู่2ใบคือใบกลมและใบแหลมนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นใบแหลม นี่คือหอมป่านะครับ ยอด ของหอมป่า จะต้องเป็นสีน้ำตาลอมทองนะครับ เง่า ของหอมป่า หรืออีกชนิดหนึ่งเรียกว่าหอมทอง เป็นไม้ ต้นน้ำในป่าลึกนะครับ ขอบเขาก็จะ เนี่ยมันจะมีสีชมพูชัดเจนอยู่นะครับ เง่าเขาก็สีชมพูนะครับ เนี่ยขอบตาอะไรเนี่ยคือของเขาจะเป็นสีชมพู ยอดเป็นสีทองนี่คือหอมป่านะครับ ดูลักษณะนะครับ ของกาบหอมป่านะครับ ดูยอดได้ชัดเจน ลักษณะใบก็จริงๆต้นนี้มันก็ไม่รู้เป็นไงมันเริ่มกลายนะครับเพราะว่ากลาย หมดแล้ว มัน เป็นปกตินะครับ ถ้าเสน่ห์จันทร์ออกดอกใบน้องเขาจะกลายนะครับอย่าตกใจ ประเดี๋ยวดอกอะไรหมดฟอร์มใหม่เขาจะมานะครับ กี่ตัวแล้วล่ะ1 2 3 4 4ตัวแล้วมาดูตัวที่5นะครับ อยู่ในกระถางเดียวกัน กับหอมป่า <coughs> ขอไปครับ ตัวนี้ เป็นตัวแรเป็นตัวหายากนะครับฟอร์มใหญ่ฟอร์มโตหากันยากมากๆนะครับตัวนี้คือ เสน่ห์จันหอมมโนรานะครับ มโนราของนครศรีธรรมราช หูต้องกว้างด้านหนึ่งนะครับหูกาบ แล้วต้องมีสีนะครับ ไม้ คู่นี้ ปกติมีอยู่2กระถางนะครับ กระถางหนึ่งจันหอมมโนราไปอยู่ที่น้องสิรินยานะครับ จันหอมมโนราจะสวยมากนะครับ ต้นนี้ฟอร์มประมาณเม็ดกว่าๆนะครับ นี่ครับ เป็นฟอร์มโตฟอร์มใหญ่นะครับ หอมมโนราดูง่ายๆใบเหมือนกับ จันหอมป่าแต่กาบไม่ใช่นะครับกาบผิดกัน จันหอมมโนราเป็นไม้ต้นน้ำ กลางป่าลึกที่สวยมากๆต้นหนึ่งนะครับ นี่คือไม้นครศรีธรรมราชนะครับจันหอมมโนรา โอเคครับคลิปนี้ก็รู้สึกว่ายาวพอสมควรนะครับ ก็ฝาก ให้เพื่อนๆที่มีก็สะสมกันด้วยนะครับ แต่นี่คือไม้พื้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ คนคุ้มภัยถืออยู่5ตัวนะครับ ประเภทหอมไม่รวมมหาโพธิ์นะครับ สวัสดีครับ